ปัญหาใหญ่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักคุณค่าของธรรม เงินหมื่นล้านแสนล้านโกดล้านไม่สามารถซื้อเอาความสุขสงบร่มเย็นที่แท้จริงให้แก่จิตแก่ใจได้ เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านไม่สามารถมาทำให้จิตใจตนเองสงบไม่เร่าร้อนได้ เพราะธรรมะนี้ ให้สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ให้สิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างซื้อไม่ได้ แต่ธรรมะให้ได้ คุณค่าของธรรมนี้ให้ได้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงวันนั้นโลกไม่เคยมี โลกเขาถือ ทรมานกิเลส กับตามใจกิเลส เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคและกามสุขัลลิกานุโยค ตามใจกิเลสตัณหาสัญชาตญาณอยากอยู่อยากกินหามาอยู่มากินสนุกสนานเพลิดเพลิน ไม่เคยอิ่มไม่เคยเต็มตายแล้วตายอีกเกิดมาอีกแสนโกฏชาติก็จะไม่เคยอิ่มสำหรับกิเลสตัณหา ทีนี้ท่านก็สอนต่อไปว่าอีกพวกหนึ่งเห็นว่าไม่ต้องตามใจแต่ต้องทรมานให้ตาหมดสมรรถภาพหูหมดสมรรถภาพร่างกายหมดสมรรถภาพ เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคปัญจวัคคีย์ก็เชื่ออย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็มาลองทรมาน จนไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่หายใจ ทำทุกอย่างแต่เสร็จแล้วท่านเห็นว่าอย่างนี้ไม่ใช่ ในธรรมจักรตอนสวดเบิกเนตรจึงบอกว่า ทเวเมภิกขเวอันตา ที่สุดสองอย่างมีอยู่ปปชิเตนะนันเสวิตภาบรรพชิตไม่ควรเสพไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยว ท่านก็แสดงผ่าวงตรงกลางว่าความพอดีมันอยู่ตรงนี้ พอดีอยู่ตรงไหนเอาละเบิกเนตรกันสักหน่อยก่อนจะกินข้าว ทางสายกลาง ทางสายกลางนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่มีเป้าหมาย เข้าใจความจริงกล้าเผชิญหน้ากับชีวิตและความจริง เราจะต้องเดินทางอย่างมีเป้าหมายชีวิตคือการเดินทางเรือนร่างคือศาลาที่อาศัย เกิดมานี้ไม่ใช่เกิดมาเพียงชาติเดียวเกิดมาหลายแสนโกฏชาติเดี๋ยวนี้ถ้าใครคิดว่าตายแล้วแล้วชาติหน้าไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนั้นแสดงว่ายังไม่ก้าวลงสู่ทางสายกลาง ทางสายกลางนี่คือเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ ความเข้าใจต่อชีวิต อย่างถูกต้อง แล้วสามารถเผชิญหน้า กับชีวิตกับความจริงกับโลกอย่างมีเหตุผลมีสติปัญญา เมื่อเข้าใจแล้วจะจัดการกับชีวิตด้วยมือสองข้าง ของตนเอง อย่างทรนง ในนี้เราจะเห็นได้ว่าพวกเรายังไม่รู้จักทางสายกลางกันเลยยังไม่เบิกเนตรยังเป็นผู้หลับยังไสยาสน์ เครื่องรางของขลังนั่งทางในไสยศาสตร์ปลูกเสก เสกเสกเป่าเป่าจึงยังมีอิทธิพลพวกเรายังหวังพึ่ง เครื่องราง ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ สิ่งภายนอกจะเอื้ออำนวยให้จึงฝากชีวิตไว้กับอนาคตอย่างเพ้อฝันไม่ยอมจัดการกับปัจจุบันด้วยมือทั้งสองข้างของตนเอง จึงไม่มีสัมมาทิฏฐิถือได้ว่ามิจฉาทิฏฐิตกมาตรฐานของชาวพุทธอย่างนี้ยังไม่เบิกเนตร วันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าสอนจนเทวดาทั้งหลายร้องบอกกันไป ภูมิมานังเทวานังสทังสุตวาสาธมนุสาเวสูงเอตัง เทพเจ้าเราเทวาที่สิงสถิตตามติณพฤกษชาติเครือเขาภาคพื้นแผ่นดินท้องฟ้าอากาศบรรลือบอกกันต่อๆไปว่านู่นธรรมจักรอันประเสริฐพระศาสดาให้เป็นไปเทวดามารพรหมผู้ใดในโลกไม่สามารถ จะคัดค้านไม่สามารถจะหาเหตุผลมาหักล้างว่าสิ่งที่ท่านแสดง เรื่องทางสายกลาง เรื่องการพึ่งพาตนเองเรื่องการจัดการกับชีวิตด้วยมือสองข้างของตนเองโดยระบบที่มีความคิดที่มีเหตุมีผลการกระทำที่ถูกต้องไม่หลงไหลงมงายไม่เพ้อฝันกับสิ่งภายนอกมนุษย์จะต้องจัดการกับชีวิตของมนุษย์เองด้วยมือของมนุษย์เอง ตรงนี้แผ่นดินไหวผู้ใดได้ฟังก็หวาดไหวซึ่งแต่ก่อนนั้นเคยหลงไหล เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันอาตมาเห็นว่ามันถึงเวลาแล้ว โลกมีปัญหามากสังคมชาวพุทธสั่นคลอน เดี๋ยวนี้น่าเป็นห่วงศาสนาเสื่อมเอามากๆในความเสื่อมมีความเจริญท่านเปิดหนังสือพิมพ์ดูเถอะ เมื่อวานนี้สามเณรเอ จำชื่อได้มันชื่อมันง่ายเอ สามเณรเอวัดบางระกำเห็นว่าอย่างนั้น หรืออาจจะเป็นวัดบางระยำก็ไม่รู้นะ จังหวัดสระบุรีอำเภอหนองโดนเอาเด็กน้อยมาย่าง ทำกุมารทอง ร่ำรวยคนทั้งหลายหลั่งไหลไปนี่คือความไม่รู้จักสัมมาทิฏฐิ เรากำลังหลงไหลเพ้อฝันกับอิทธิปาฏิหาริย์ดลบันดาลจากภายนอกโลกเจริญก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ก้าวไปไกลไปไกลขนาดนี้ชาวพุทธทรุดต่ำลงไป ไม่หวังพึ่งพาอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในขณะเดียวกัน ในประเทศสหรัฐอเมริกา ยี่สิบปีที่ผ่านมาวัดได้เกิดขึ้นสี่ร้อยกว่าแห่ง ประชาชนที่เคยนับถือศาสนาพุทธสองสามสองสามพันคน เขาบอกว่า a few thousand only Buddhist people สองสามพันคนเท่านั้นชาวพุทธในอเมริกา at the past twenty year ผ่านมายี่สิบปีบัดนี้ห้าล้านกว่าคน และในขณะเดียวกันปัจจุบันนี้ถ้าท่านมีโอกาสซื้อหนังสือพิมพ์แมกกาซีนพวก Wall Street Journal Newsweek หนังสือพิมพ์ไทม์มาอ่าน ท่านจะเห็นบ่อยๆเขาประกาศขายวัด วัดศาสนาคริสต์เนี่ยประกาศขายอยู่เลยห้าง ร้างคนไม่เข้า แล้วคนหนุ่มพวกแก๊งสเตอร์ทั้งหลายเนี่ยเข้าไปลักตีหัวทุบพระเยซูทุบแม่มาเรียเอาทองเอาคำ เขาก็เสื่อม ของพวกเราเมื่อสองสามวันปีนยอดพระธาตุพนม เขาไปทุบเอาเพชรที่ประดับยอดพระธาตุ ความเสื่อมกับความเจริญเนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกัน เมืองฝรั่งศาสนาคริสต์เสื่อมวัดร้างประกาศขายชาวพุทธญี่ปุ่นไปซื้อสร้างวัด ชาวฝรั่งมาบวชที่ประเทศไทย สามสี่ คนที่เมืองเดนเวอร์โคโลราโด เดี๋ยวนี้สึกไปไปซื้อที่แปดสิบห้าเอเคอร์สร้างวัดป่า แต่เป็นโยม ตั้งวิปัสสนา center เด็กหนุ่มสาวชาวฝรั่งเข้าไปเรียน จ้างเดี๋ยวนี้ขึ้นเดือนละ เจ็ดหมื่น เดือนหนึ่งจะมีรายได้สอนสมาธิเนี่ยเดือนละสิบล้านกว่า ชาวฝรั่งสนใจเจริญสมาธิ สนใจพุทธศาสนา ชาวไทยชาวพุทธวัดกำลังล้าง สิบเฮือนห่วมดำผ่าหาเฮือนห่วมดำควรสิบเฮือนเศร้าเฮือนสิมีข้วยตู่ตัวหนึ่งแค้นดวงเดียวหมอลำเป้าหอยข่อยผู้เดียวมีนายพ่อพันหนทางสิบวันเศร้าวันสิหยอกเป็นข้าวมือสิบบ้านเศร้าบ้าน สิร่วมกันเป็นวัดหนึ่ง สิบวัดเศร้าวัด สิมีพระองค์หนึ่ง มีพระแล้วสิบ่มีพระสิบ่มีสงฆ์ มีธงสิบ่มีบอนหอยไหลเวิร์นอยู่คือจอก ฟังเถอะบ่นอวัดเนี่ย มีสิบบ้านเศร้าบ้านต่อไปวัดสิห่างเขาสิมีเหลืออยู่วัดหนึ่งความเสื่อมชาวพุทธในแผ่นดิน สิบวัดสาวัดจะมีพระองค์หนึ่งอึดพระเขา หลังจากนั้น มีพระจะไม่มีสงฆ์ มีพระมากแต่ไม่มีสงฆ์สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน มีถงสิบ่มีบอนหอยไหลเวิร์นอยู่คือจอก ไม่หยังเป็นถง ธรรมะ ถ้าผู้ใดค้นคว้าหลักธรรมสัจธรรมที่ชัดเจนของพุทธศาสนาไปเทศไปสอนจักไม่มีผู้รับ สอนทางวิทยุนะโมตัสสะภะคะวะโตแตบโลดดับลัดแล้วนั่นเทศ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 ภาษาดับไว้ เมื่อมีบนหอยถงธรรมะเนี่ยออกทีวีเปิดไปเห็นพระเหลืองๆแทรดทีเดียวสามช่องบ่มีบนหอยเอก จักจะเอาธรรมะไปไว้ตรงไหน แต่พอบอกว่าพระองค์นั้นท่านฝันดีนะฝันแม่นนะ ลางไหลกันไปบาทเนี่ย คือธรรมะเนี่ยไม่มีที่จะไว้ถ้าตรงไหนทำผลุบผลุบโผล่โผล่ลับลับล่อล่อจะหลั่งไหลกันไป บอกเลขบอกหวยมีเครื่องรางของขลังอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีเจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าทรงหลั่งไหลไปนี้คือความเสื่อมอย่างใหญ่หลวงเพราะพุทธศาสนาต้องการเบิกเนตร ต้องเชื่อซะก่อน ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามี เราจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตด้วยการทำชั่วจะต้องได้รับผลแห่งความชั่วทำดีจะได้รับผลแห่งความดีเดี๋ยวนี้เราข้ามเลยไม่ได้คิดว่าทำดีทำชั่วอะไรขอให้ฉันถูกเลขถูกหวยอนาคตเลื่อนลอยฝากไว้กับสิ่งเหล่านั้นปัจจุบันไม่ไม่ทำเลยว่าจะละชั่วอย่างไรจะทำดีอย่างไร มีโยมมานอนเฝ้าอาตมาคนหนึ่ง เฝ้าเห็นอย่างเฝ้าไปใส่กับเฝ้าอาตมาไม่มีเวลาจะต้องนั่งสมาธิจะต้องอบรมคนอยากได้เลข บอกยังไงแกไม่ฟังเทศยังไงแกก็ไม่รู้เรื่องอาตมาก็เลยถามว่า เจ้า เอาจังซี่เด้อคอยสิบอกให้เจ้า คิดดูซิว่าตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันนี้ย้อนไปถึงวันที่เกิดมา เคยทำบุญอะไรไหมที่ตนเองคิดแล้วก็ประทับใจ ยกมือไหว้ตนเองได้ว่าคนอย่างเรานี้ได้สร้างคุณงามความดีจนยกมือไหว้ตนเองได้ พอที่จะอยู่เฉยๆแล้วร่ำรวยถูกเลขถูกเบอร์ให้บุญส่วนนั้นมาช่วยมีไหม ถ้าคิดไม่เห็น กลับไปเถอะไปกระทำคุณงามความดีไปเลี้ยงพ่อไปเลี้ยงแม่ ไปทำงานทำการไปรับผิดชอบไปละชั่วไปกระทำแต่สิ่งที่ดีที่งามเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งอริยญาธรรมพูดไปพูดมาแกก็อาย แกก็กลับไปคนที่เขาร่ำรวยนั้น รู้ไหมว่าชีวิตเขาเกิดมาหลายภพหลายชาติปุรานันจะปุญญังบุญเก่าเขามีนวันจะ ปุญญังบุญใหม่เขาก็ได้กระทำเพิ่ม บางคนมีบุญเก่าเกิดมาร่ำรวยแต่บุญใหม่เขาไม่ได้เพิ่มเขาเห็นว่ารวยแล้วก็ประมาทต่อมาบุญเก่าเขาหมดไปเขาก็จะถึงข่าวอาภัพอับเฉาหรือว่าล้มหายตายไปเกิดชาติใหม่ยังมีร่างกายแตกสลายทำลายไปกิเลสตัณหามีเหมือนผลไม้ที่หล่นลงมาจากต้นเมื่อมีเมล็ดเมื่อมียางตกลงสู่ดินย่อมเกิด เมื่อใดยางในเมล็ดมันหมดสิ้นมันจึงไม่เกิดมะขามคั่วข้าวคั่วข้าวโพดคั่วถ้าคั่วแห้งยางมันหมดเอาไปปลูกยังไงมันก็ไม่เกิดพระพุทธเจ้าเปรียบชีวิตนี้วิญญาณังพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาความรักความชังความพอใจไม่พอใจความอยาก เป็นเหมือนยางแห่งชีวิตยางแห่งเมล็ดพืชของวิญญาณกัมมังเขตังการกระทำดีชั่วใดๆประกอบด้วยเจตนาเหมือนแผ่นดินที่จะให้วิญญาณที่มีตัณหาอันเปรียบเสมือนเม็ดที่มียางเกิดงอกงามจะดีจะชั่วเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็สร้างยางดี สิ่งใดที่จะเบียดเบียนตนเองผู้อื่นเราก็ไม่ทำเหมือนคุณแม่หลังเองเหมือนพวกเราทั้งหลายที่คิดอยู่ในขณะนี้นี้กำลังจะเบิกเนตรกัน เบิกเนตรว่าสิ่งใดชั่วฉันจะ รับผิดถ้าฉันทำชั่วแล้วฉันจะรับชอบในสิ่งที่ดีฉันไม่อยากจะได้สิ่งที่ผิดฉันก็ไม่ทำชั่วฉันก็ทำสิ่งที่ดีที่งาม น่าอนุโมทนาวันนี้ลูกเต้า ทุกคนที่สนองตอบความปรารถนาของแม่สุดที่รัก แม่ก็คงจะดีใจจะตายวันนี้คืนนี้ปีไหนก็ตามระลึกถึงการกระทำของลูกที่สนองตอบ ตายตาหลับ อย่างนี้เหมือนกับเอาแม่ไปตั้งไว้บนสวรรค์ ลูกเต้าทุกคนนะเรามีพ่อมีแม่ทุกคนขอให้ดูตัวอย่างจงทำอย่างนี้ถ้าแม่อยากจะทำอย่างไรพ่ออยากจะทำอย่างไรก่อนตายจงบูชา บูชาคือรู้จักคุณค่าแล้วกระทำตาม เมื่อวานนี้ มีโยมคนหนึ่งนอนไข้ตั้งแต่ปีใหม่ลุกไม่ได้กระดูกสันหลังผุ แต่ก่อนเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่คิดว่าจะตายแน่เมื่อวันนัดพบก็ส่งผ้ามาถวายผ้าขาวห้าสิบชุด ทีนี้ก็บอกลูกว่าลูกเอ้ยพ่อคงจะตาย ลุกขึ้นไม่ได้ได้แต่นอนไปสร้างกุฏิให้พ่อสาหลังหนึ่งที่วัดอาจารย์ที่วัดใหม่นะ ลูกก็พากันมาทำเมื่อวานมาถวายพ่อเนี่ยจะเอาใส่รถนอนมาก็ไม่ได้ให้ลูกมาถวายอาตมาก็บอกว่านี่แหละ พวกเรา อย่ารอคอยแต่เมียนคาบศพซากศพของพ่อแม่หลังจากตายจงช่วยท่านเก็บ จิตเก็บใจของท่านท่านปรารถนาสิ่งใดเตรียมตัวก่อนชีวิตจะสิ้นไปพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าชีวิกะปุญญังชีวิกะอุทิศนังมัตตกะอุทิศนังอุทิศส่วนบุญแก่ผู้ตายอันหนึ่ง อุทิศส่วนบุญแก่ผู้ที่มีชีวิตเป็นๆเนี่ยส่วนหนึ่ง เห็นว่ายังไงยังไงตายไปแล้วเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะทำให้เราไม่ได้ดังใจรีบทำเองก็ได้หรือลูกเต้าคิดว่าพ่อแม่แก่เฒ่าแล้วทำบุญให้ก่อนเลยเรียกว่าชีวกะปุญญัง บุญที่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกเต้าก็เลยมาถวายให้ตายแล้วเมียนคาบเมียนศพเผา แต่ก่อนตายจิตใจพ่อแม่ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามจงเมียนจิตเมียนใจทนุถนอมกระทำตามท่านปรารถนาชื่อว่าได้ส่งพ่อส่งแม่เลี้ยงกายท่านด้วยเลี้ยงใจท่านด้วยตอนนี้เอาบุญเอาคุณงามความดีหล่อเลี้ยงจิตใจของแม่ของพ่อ พ่อแม่ก็สบายใจแล้วก็จะย้อนกลับคืนพระพุทธเจ้าว่าผู้ใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยชอบเลี้ยงกายอยู่เย็นเป็นสุขเลี้ยงใจให้สงบงาม ไม่มีความทุกข์เพราะการกระทำคำพูดของลูกบุคคลนั้นเป็นที่รักของทั้งเทวดาและมนุษย์ เทวดาก็รัก มนุษย์ก็รักผู้ที่เลี้ยงบิดามารดา พวกเราอย่าคอยเลี้ยงแต่กายเลี้ยงใจด้วย วันนี้ลูกเลี้ยงใจคุณแม่หลังเองเห็นหน้าเห็นตาทุกคน พร้อมกันมาทำบุญ ถวายพระพุทธรูปให้ เป็นการกระทำที่เบิกพระเนตร เบิกพระกันตาก็ลืมตาภายในได้เห็น หูก็ได้ยินได้ฟัง จึงถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลในวันอาสาฬหะ วันนี้อาตมาขอแสดงธรรม เบิกเนตร พระพุทธรูปนั้นเบิกมานานแล้ว ขอเบิกเนตรพวกเราเท่าที่เบิกมา นอกจากเบิกเนตรแล้วก็เบิกกันด้วย กันแปลว่าหู หูก็ได้ยินได้ฟังสิ่งนี้นำไปคิด สุดท้ายธรรมิกถานี้ขอหยั่งลงด้วยบทสรุปว่าทางสายกลาง คือการดำรงชีวิตที่ประกอบไปด้วยปัญญา มีแนวคิดที่ประกอบไปด้วยเหตุผลไม่งมงาย มีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น รู้จักเป้าหมายแห่งชีวิต เผชิญหน้ากับโลกกับชีวิตกับความจริง ด้วยมือสองข้างรับผิดชอบการกระทำคำที่พูดของตนเองนำชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีที่งามด้วยมือสองข้างการกระทำละชั่วทำดีชำระจิตผ่องใส นั้นจะเป็นเครื่องราง นั้นจะเป็นของขลัง นั้นจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์แปลว่าอำนาจ สิทธิแปลว่าความสำเร็จ นำชีวิตท่านไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจในจิต มีความสำเร็จในใจ ชนะใจตนเอง ชนะความชั่วในจิตในใจปลูกเร้าคุณงามความดีให้เกิดขึ้น ใส่ปุ๋ยรดน้ำความดีด้วยการฟัง หมั่นเข้าวัดเข้าวามีโอกาสเปิดหูเปิดตาบ่อยๆ และนำไปคิด ระบบแห่งสัมมาทิฏฐิเข้าใจ ระบบสัมมาสังกัปปะแนวคิดแนวดำริ ออกจากความชั่วมุ่งสู่คุณงามความดีก็จะเกิดขึ้น ทางสายกลางก็จะเบิกเนตร เปิดตาเบิกพระกัน เปิดหูของเราให้รู้จักศีลจักธรรมรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์สิ่งที่ควรละสิ่งที่ควรปลูกฝังให้เกิดขึ้นก็จะเจริญงอกงามชีวิตของท่านก็จะศักดิ์สิทธิ์เองไม่ต้องหาสิ่งใดมาห้อยคอพลุงพลังไม่ต้องไปเป่ากระหม่อมไปเสกกระบาลตรงไหนให้มันเสียเวลาให้มันโง่งมงาย สุดท้ายก็เป็นอันว่าเบิกเนตรเบิกกันกันแล้วเชิญท่านทั้งหลายเตรียมน้ำเตรียมท่าเพื่อจะตรวจน้ำอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลในการกระทำในครั้งนี้ความสุขสวัสดีหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักอันอบอุ่นในครอบครัวในสังคมในสายงานจิตใจสะอาดสว่างสงบจงบังเกิดมีในจิตในใจท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ